สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการตัดไม้นะครับ เข้ามุมนะครับ120 องศานะครับ นี่นะครับ เราจะตัด ตัวไม้นะครับ เข้ามุมให้ได้นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เหล็กฉากนะครับ เราไม่สามารถนะครับที่จะวัดตัดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นมุม120 องศานะครับ ตัวฉากนี้แค่90 องศานะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูวิธีการตัดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ก่อนนะครับ วิธีการตัดนะครับง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับนำตัวไม้นะครับ ตัวนี้ มาชิดหัวมุมนะครับ จุดนี้นะครับ แล้วนำ ไม้อีกหนึ่งท่อนนะครับ มา ดันมาให้ชนนะครับ ให้ตรงเส้นนะครับ ให้ชนนะครับ จุดนี้นะครับ แล้วใช้ เหล็กฉากนะครับ ทำการ วัดนะครับ ให้ได้ฉากนะครับ จุดนี้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการ วัดจากมุมนี้นะครับ ตัดชิ้นนี้นะครับ ส่วนตัวชิ้นนี้นะครับ เราก็นำไม้นะครับ มาทาบกันแบบนี้เลย ก็ มาร์คครับ แล้วก็ทำการ วัด นี่นะครับ เราจะทำการตัดไม้นะครับ ส่วนนี้นะครับออกนะครับ นี่นะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำมานะครับ ประกบกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ มุมนะครับ120 องศานะครับ แบบพอดีนะครับ ตัวนี้90 องศานะครับ ไม่สามารถที่จะจับได้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการ ตัดไม้นะครับ เข้ามุมนะครับ120 องศานะครับ ก็มีวิธีการวัดตัดแบบง่ายๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ